เบอร์นะครับ วันที่27 27ครับ27หลุด28 29 30 31 1 2ครับ6วันครับยังไม่ครบ1สัปดาห์เลยครับ6วันยังไม่ครบ1สัปดาห์ครับ นะครับ <laughs> ไปนับผิดนะ6วันนะ6วันครับ เล่นข่าวใหญ่6วันได้2ข่าวครับ ลุงพลนะครับ ใช้เวลา400กว่าวันเกือบ500เพิ่งมาเพิ่ม เจตนาเพิ่งมาเพิ่มเจตนาฆ่า แป๊บเดียวครับ มาเพิ่มข้อหาหนัก มาเพิ่มข้อหาหนัก ป้าแตนด้วยใน6วันนี้ครับ2คนนี้ มีความเคลื่อนไหวชัดเจนในรูปคดีแค่6วันครับ จาก เหตุการณ์เกิดมา400กว่าวัน ใช้เวลา6วันครับเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาเลย นี่นะครับ เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ จึงทำให้เห็นว่า มันแปลกๆเหมือนกันนะแปลกๆดีนะ แปลกๆดีนะทำไมมันเลย64มันเลย84วันเนี่ย จึงเพิ่งมาคิดว่าจะเพิ่มข้อหาหนักลุงพล ใช่ไหมครับ และผ่านมาอีกไม่กี่วัน ทำไมจึง พ่วงป้าแตนไปด้วย ถ้าอ้างว่า เรื่องขน เน่ะเรื่องขนก็พูดกันมานานแล้วนะ เรื่องขนก็พูดกันมานาน หรือมั่นใจว่าจะเพิ่มข้อหาหนักลุงพลคือเจตนาฆ่าแล้ว ก็ต้องพ่วงไปด้วยซะ ให้เป็นแม่หมั่นไส้เปล่า หมั่นไส้เลยนะมีคนหมั่นไส้เยอะ นะครับเอาเป็นว่าแค่6วันนะครับก็เล่น ทั้งลุงพลและป้าแตนได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าการ เพิ่มข้อหาเป็นเจตนาฆ่า ก็คือมันอยู่ใน3ข้อนี้แหละครับนะครับมันอยู่ใน3ข้อนี้แหละครับ แต่เพื่อให้มันชัดเจนว่าเพราะเด็กตายไงเด็กตายก็ไม่รู้จะใช้ยังไงละ ให้มันรุนแรงก็ต้องเพิ่มเจตนา แต่เจตนานะครับจะต้องมี การถามหาแรงจูงใจนะ ย้ำอีกทีนะ โดยธรรมชาตินะครับ ต้องมีแรงจูงใจจึงจะมีการเจตนาฆ่าครับ มันคับแค้นใจมาก เห็นเด็กคนนี้อยากฆ่ามานานแล้วสมมติอย่างนี้นะ เด็กนี้มัน เคย ไปทำขวดน้ำปลาหกอยู่ วันนั้นน่ะ เจ็บช้ำน้ำใจมาก สมมติอย่างนี้นะมันต้องมีแรงจูงใจครับ <laughs> โชว์ถุงดำยังดังไม่พอ <laughs> นะครับ เจตนาต้องมีแรงจูงใจ แล้วเห็นไหมครับมีการกล่าวหาอย่างร้ายแรงกับฝั่งตรงข้ามครับ เล่นแล้วครับ ชั่วมาก ผัวฆ่าแทนที่จะแจ้งจับผัว กลับไปช่วยผัวในการจัดฉากศพเห็นไหมครับ ไปแคปไว้เลยนะครับ ลุงพลป้าแตนไปแคปไว้เลยครับ นะครับ บางทีก็อาจจะ ทำเศรษฐกิจดีได้นะในภายหลังนะครับ แต่ผมก็ได้ยินท่านทนายรัชพลเขาตั้งข้อสงสัยเฉยนะ ตั้งข้อสงสัยว่าปกติพนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องสรุปสำนวนแล้วส่งให้อัยการ นะครับ อัยการก็พิจารณาตั้งคณะกรรมการพิจารณา ตั้งคณะกรรมการพิจารณาสำนวน มันต้องเป็นไปตามหลักนะครับ แต่ท่านทนายรัชพลก็มาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือว่าเวลามันเปลี่ยนไปมา ไปมากแล้ว มันเหมือนกับว่า พนักงานสอบสวนกับอัยการเนี่ย ร่วมทำด้วยกันทำงานร่วมกัน ท่านทนายรัชพลก็ตั้งข้อสังเกตเฉยๆ แต่อาจจะเป็นไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่าเวลามัน ในสมัยนี้อาจจะเป็นไปได้ว่า อาจจะมีความ มีการทำงานร่วมกันก็ได้ นะครับ ท่านทนายเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะครับ ก็ไม่ได้มีก็ไม่ได้ติดใจนะ ไม่ได้ติดใจ นะครับ คลิปดิ้นได้เนี่ยผมว่า น่าจะมีความเข้มขึ้นเรื่อยๆนะ ผมเชื่อว่าทางนี้ก็เปิดหัวแล้ว เปิดหัวเพื่อรอ ข้อมูลทางนี้หรือเปล่า เซิร์ฟดูว่าไหนทางนี้จะมีอะไรนะเนี่ยประมาณนี้ <laughs> ก็มีการคิดไปในต่างนานานะต่างๆนานานะครับผม นะครับ ดังนั้นฟังแล้วสบายใจนะครับสบายใจครับ นะครับสบายใจนะครับ ส่วนวันนี้ก็นะครับเดี๋ยวผมก็จะถึงแค่5 ทุ่มนะครับ5 ทุ่ม พรุ่งนี้ไปทำงานครับพรุ่งนี้ไปทำงานนะครับ แต่ผมยืนยันว่าไม่ต้องซีเรียสครับไม่ต้องซีเรียสนะ ไม่มีอะไรให้ซีเรียสครับ ยังไงก็ไปต่อสู้ในชั้นศาลครับ การตั้งข้อหาเนี่ยไม่เป็นไรครับ ถ้าการต่อสู้ในชั้นศาล มันก็ต้องมีการแก้ข้อกล่าวหาครับ มันยังมีอะไรอีกมากครับที่ทางนี้ยังไม่ได้พูดนะ ส่วนอันนั้นจะมีหลักฐานอะไรก็ไม่รู้ครับ มันก็จะได้ต่อสู้นะฮะ ก็ต้องหักล้างกัน นะครับ จะต้องหักล้างกัน สามบ้านยืนยันว่าไม่ใช่ลุงพล เมื่อยืนยันไม่ใช่ลุงพลก็ไม่ใช่ป้าแตนนะ มันเหมือนกับมีการพยายามพ่วงเข้าไป ไม่ใช่ลุงพลก็ไม่ใช่ป้าแตน ลุงพลอยู่ในสวนคนร้ายอยู่ในบ้าน มีคนพูดอย่างนี้ว่าคนร้ายอยู่ในบ้านลุงพลอยู่ในสวน ที่กลับมาจากสวนเนี่ยเพราะว่ามีการโทรไปว่า น้องหาย คุณคิดอย่างนี้คุณคิดยังไงครับ มีการโทรไปบอกทางโน้นว่าน้องหาย ทุกคนเลยกลับมา ตาตายายยายก็รีบลงมาช่วยหา แล้วจะบอกว่าเด็กหายตอนไหนครับ เด็กหายตอนไหนครับ เด็กหายก่อนทุกคนมาจากสวนใช่ไหมครับ เอาแค่นี้ไหม เด็กหายจากทุกคนมาจากสวนนะ ทุกคนมาจากสวนเด็กหายแล้วลุงพลจะไปเกี่ยวยังไงครับ ลุงพลจะไปเกี่ยวยังไง เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ฮะ ทุกคนไปพร้อมกันว่า มีโทรศัพท์มาว่าเด็กหาย จึงพากันลงมาจากสวนยาง จบครับ จบเลยฮะ สบายใจได้เลยครับ คุณเห็นนะแต่เขา ทาแป้งแล้วก็ขำไหมครับ เพราะคนมั่นใจเขามีหลักฐานครับ นะแต่ยังขำเลยครับ นะแต่ยังขำเลยครับ ถ้าเป็นลุงพล นะแต่จะบอกว่า ชาวบ้านไม่กล้าพูดความจริง พูดแล้วเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตใครจะรับประกัน กับคนพูดความจริงอันนี้มันค้ำคออยู่ครับ อันนี้มันค้ำคออยู่นะอย่าลืมนะ เจ้าหน้าที่ พนักงานสอบสวนหรือคนสำคัญในประเทศไทย ท่านลอง มาคุ้มครองชาวบ้านสิครับ DSI มีไหมฮะ อยาก มาคุ้มครองชาวบ้านนี่ครับให้เขาพูดความจริงสิครับ ถ้าคุณบอกว่าลุงพลทำป้าแตนทำเนี่ย แล้วชาวบ้านจะกลัวทำไมครับจะกลัวที่จะพูดความจริงทำไมครับ ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับบอกว่าอย่าเพิ่งซีเรียส อย่าเพิ่งซีเรียส ง่ายๆครับ ถ้าลุงพลทำตามที่มีหลักฐานแล้วทำไม คนไม่กล้าพูดความจริงครับ คงไม่ได้กลัวลุงพลจะฆ่าใช่ไหมครับ แต่กลัวใครจะฆ่าครับ ชาวบ้านไม่กล้าพูดนะแต่ก็ยังไม่กล้าพูดครับไม่กล้าพูดแบบจะๆอันนี้มันบอกว่าอะไรครับ มันบอกว่าอะไร มันบอกว่า เรื่องมันตรงข้ามกับ สำนวนใช่หรือไม่ เรื่องมันตรงข้ามกับสำนวนใช่หรือไม่ ชาวบ้านยังไม่กล้าพูดอยู่ตอนนี้ นะ แต่ก็ยังไม่กล้าพูด ยังเสี่ยงกันอยู่ครับยังเสี่ยงกันอยู่ อันนี้บอกอะไรครับบอกชัดนะว่าเรื่องนี้มันมีปัญหา ไม่ใช่ลุงพลแน่เพราะว่าถ้าลุงพลทำคนเหล่านี้จะบอกว่าลุงพลทำอ่ะ ลุงเขาจะกลัวทำไมครับเขาจะกลัวทำไม ถ้าชาวบ้านจะบอกว่าลุงพลทำเขาจะกลัวทำไมครับเขาจะกลัวใครครับผมถามว่าเขาจะกลัวใคร ใครมีอิทธิพลครับ นี่คือสิ่งหนึ่ง สอง ทุกคนยืนยันว่ามีโทรศัพท์ ออกไปบอกว่าเด็กหาย สัมภาษณ์สื่อต่างๆมาก่อนเนี่ยเข้ามาสัมภาษณ์แก๊งจำปา สัมภาษณ์มีผู้หญิงคนหนึ่งมาจากวัด GPS 8 โมง อันนี้ก็อีก ข้อมูลหนึ่งที่ชัดเจนมาก ทุกคนอยู่ในสวนลงมาเพราะว่ามีการโทรไปว่าเด็กหาย น้องหาย จึงพากันลงมา แสดงว่าเด็กหายก่อน ชาวบ้านลงมาลุงพลก็เพิ่งลงมา แล้วลุงพลจะไปจับเด็กไปซ่อนยังไงนะ แล้วลุงพลจะจัดฉากศพยังไงนะ แล้วป้าแตนจะช่วยจัดฉากศพยังไงนะ ตาชาญบอกเลยครับ ผู้ร้ายอยู่ในบ้าน ลุงพล ยืนยันว่าอยู่ในสวนเวลา 9:20 มันมีอะไรน่าหนักใจครับเรื่องนี้ผมถามอ่ะมันมีอะไรน่าหนักใจ ผมให้ท่านคิดเรื่องนี้ได้ครับหนึ่ง ยืนยันว่ามีคนโทรไปบอกว่าเด็กหายจึงพากันลงมาบ้าน ลงมาบ้านคือทุกคนอยู่ในบ้านหมดแล้วครับ แล้วลุงพลกับป้าแตนจะไปทำอะไรพี่เลนครับ หากันอยู่ครับหากันอยู่เนี่ย แก๊งจำปาหาจนเมื่อยครับ หาจนเมื่อย ถึงเวลา 9:10 แล้วมีการโทรไปบอกทางโน้น 9:20 แล้วมาลงมาแล้วลุงพลจะไปเกี่ยวอะไรครับ ลุงพลจะไปเกี่ยวอะไร ลุงพลจะไปเกี่ยวอะไรครับจบไหมจบ ถ้าลุงพลทำ ทำไมชาวบ้านยังไม่กล้าพูดความจริงครับ ทำไมน้าแต่ยังกลัว จบไหมจบ สบายฮะสบาย แต่แน่นอนครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นต้องต่อสู้ในชั้นศาลแน่ครับ จะฟ้องจะอะไรก็ว่าไปครับมันก็ อีกทางหนึ่งเขาจะเล่นทางกฎหมายก็ให้มันไปตามช่องทางกฎหมายครับ ช่องทางกฎหมายเนี่ย ก็แวะมาให้กำลังใจเนาะกำลังใจป้าแตน ลุงพลถ้าฟังผมอยู่นะเพราะว่าลุงพลบอกว่ามาฟังผมบ่อย ก็มั่นใจนะลุงพลนะครับ ผมเชื่อมั่นในลุงพลและป้าแตนนะ เพราะ คนอย่างลุงพลป้าแตนนะฮะ ไม่สามารถมีเจตนาจะฆ่าเด็กแน่นอนครับเพราะหาแรงจูงใจไม่มีจะไปลงไม้ลงมือหรือวางแผนที่จะฆ่าเด็ก อุ้มเด็กออกไปแล้วไปทำ พิเรนในการทำ ทารุณกรรมเด็กมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ อ๋อนะครับนะอีก3นาทีนะครับผมขออภัยเพราะว่าผมคิดว่าผมเคลียร์แล้วพูดเคลียร์แล้ว ท่านนอนหลับสบายเลยครับไม่ต้องซีเรียสครับ เขาใช้เวลา6วันนะ แปลกไหมครับใช้เวลา6วันนะ จับลุงพล84วันทำอะไรไม่ได้ครับหลังจากนั้น6วันเนี่ย เล่นลุงพลกับป้าแตนเลยครับ ใช้เวลา6วันเนี่ย6วันนะ6วันอันตราย6วันอันตรายนะครับ จาก400กว่าวันเนี่ย ไม่มีปัญหาครับเพิ่งมาทำ6วันนี้ครับ เพิ่งมาทำ